ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ เชื่อหรืองมงาย ครอบครองหรือครอบงำ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เปิดตำนานผ้ายันต์โบกมหาลาภ หลวงปู่คร่ำ วัดวังหว้า พระมงคลศรีราจารย์ หรือหลวงปู่คร่ำ ยโสธโล วัดวังหว้า จังหวัดระยอง ชาววังหว้าและหมู่บ้านใกล้เคียง เรียกนามท่านว่า พ่อท่านคร่ำ ท่านมีอายุหนึ่งร้อยปีบริบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบ พรรษา แปดสิบ นับเป็นพระเถระที่มีพรรษาสูงสุดอีกรูปหนึ่งของเมืองไทย เป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ศรัทธาของประชาชนทั่วไป หลวงปู่คร่ำเป็นพระภิกษุที่มีบุญบารมีมาก เป็นที่ปรากฏแก่ประชาชนเป็นเวลานานแล้ว ท่านมีคุณูปการแก่สังคมหลายวงการอย่างกว้างขวาง ทั้งฝ่ายศาสนจักรและอาณาจักร ทั้งในจังหวัดระยองและจังหวัดอื่นๆ และเป็นปูชนียบุคคลที่ได้รับการเคารพและคารวะศรัทธาเป็นอย่างสูง จากชาวพุทธทั่วประเทศ เห็นได้จากงานพุทธาภิเษกที่สำคัญที่จัดในพระอุโบสถ วัดศรีรัตนศาสดาราม อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมือง หลวงปู่จะได้รับนิมนต์ไปร่วมพิธีเกือบทุกครั้ง เนื่องจากมีผู้ให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่คร่ำจำนวนมาก ต่างพากันยืนยันหลวงปู่เป็นสรณะในยามที่ต้องการเผชิญกับภาวะคับขัน ทั้งยังขอพรบารมีจากท่านช่วยดลบันดาล ให้ประสบพบโชคลาภ ประสบความสำเร็จ สมปรารถนา มีความสุขสมหวังในชีวิต จึงมีผู้ให้สมญานามท่านว่า เทพเจ้าของชาวระยองบ้าง ท่านพ่อแห่งฝั่งตะวันออกบ้าง เทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกบ้าง รวมความว่าหลวงปู่คร่ำเป็นพระที่อยู่ในใจของทุกคน ในด้านวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงปู่คร่ำมีมากมายหลายอย่าง ทั้งตะกรุดโทน สีผึ้ง ผ้ายันต์ น้ำมันงา และเหรียญแบบต่างๆ สิ่งที่เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่คร่ำคือผ้ายันต์พัดโบก ชื่อเต็มว่าผ้ายันต์พัดโบกมหาลาภหลวงปู่คร่ำ วัดวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง แบ่งเป็นสองท่อน ท่อนบนสีแดง ท่อนล่างสีขาว ประกอบด้วยรูปหลวงปู่และยันหลายชนิด พัดโบกนี้ หลวงปู่ทำขึ้นเพื่อป้องกันวาตภัย ทั้งลมและฝน ในยามที่มรสุมรุนแรง จะพัดพาความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน ผ้ายันต์พัดโบกจะให้ลมเปลี่ยนทิศทาง รวมทั้งโบกเอาความชั่วร้ายอื่นๆ มิก้ำกายมาถึงบ้านเรือนของผู้ที่ครอบครองผ้ายันต์นี้ได้ ผ้ายันต์พัดโบก เป็นยันต์พัดโบกให้ร้านค้าต่างๆ โบกนำลาภผลเข้าสู่อาคารร้านค้า อีกด้วยบรรดาบ้านเรือนแถบชายฝั่งทะเลตะวันออก เกือบทุกบ้านจะมีผ้ายันต์พัดโบกหลวงปู่คร่ำไว้คุ้มภัย และเป็นมงคลแก่บ้านเรือน รวมไปถึงกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทย ก็ปรากฏผ้ายันต์พัดโบกหลวงปู่คร่ำอยู่ทั่วไป แม้แต่ในประเทศลาว ผ้ายันต์พัดโบกหลวงปู่คร่ำยังโบกสะบัดไปถึงเวียงจันทน์ในประเทศเขมรซึ่งเป็นดินแดนแห่งไสยศาสตร์ ผ้ายันต์พัดโบกของหลวงปู่ก็โบกไปทั่ว จนคนไทยที่ไปทำมาค้าขายที่นั่น ประสบพบเจอแต่ความสุขความบริบูรณ์ มีลาภผลกำไรเพิ่มพูน เป็นที่ประจักษ์มาแล้ว ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่ได้อยู่ภายใต้ร่มกาสาวพักตร์ หลวงปู่ปฏิบัติตนสำรวมในศีลอย่างเคร่งครัด ได้รับความเคารพนับถือและศรัทธาจากสานุศิษย์ และมหาชนทั่วประเทศ เดินทางมานมัสการทุกวัน หลวงปู่จะนั่งพรมน้ำพระพุทธมนต์ ให้พูดคุยด้วย ถ้าพอมีเวลาใครจะขอให้ช่วยทำอะไร ถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมและเป็นเรื่องที่ดีงาม หลวงปู่ไม่เคยขัด ช่วยทุกเรื่อง ตั้งแต่เริ่มเป็นเจ้าวาดเป็นต้นมา ไม่เคยอยู่นิ่งเฉย สร้างวัดสร้างโรงเรียนหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในตำบลวังหว้าทุกโรงเรียน หลวงปู่ได้มีส่วนช่วยก่อสร้าง และทำนุบำรุงตลอดมา เนื่องจากหลวงปู่มีอายุมาก แต่หลวงปู่ยังปฏิบัติกิจนิมนต์ต่างๆตลอดมา ต้อนรับสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ แม้บางวันจะเหน็ดเหนื่อยจนแทบลุกไม่ได้ แต่เมื่อมีคนมาคอยพบมากมาย หลวงปู่จะพยายามลุกขึ้นให้ศิษย์ประคองออกมา ประพรมน้ำมนต์แก่ผู้มากราบไหว้บูชา จนร่างกายเสื่อมโทรม แพทย์ประจำตัวต้องคอยปฏิบัติอย่างใกล้ชิด ในที่สุดกรรมการวัดและศิษย์ผู้ใกล้ชิดมีความเห็นว่าควรให้พักผ่อนให้มาก จึงได้นำไปบำบัดโรคพยาธิในโรงพยาบาล เพื่อพักฟื้นหลายครั้ง แต่หลวงปู่จะพักในโรงพยาบาลไม่นาน รบเร้าต่อแพทย์และผู้ใกล้ชิดให้ส่งกลับวัดตลอดเวลา จึงไปไปมามาระหว่างวัดและโรงพยาบาลโดยตลอด ในที่สุดแพทย์จากโรงพยาบาลสมิติเวชตรวจพบว่าหลวงปู่มีเนื้อร้ายที่ลำคอ จึงได้นิมนต์ให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา โดยไม่คิดค่ารักษาแต่ประการใด ในตลอดระยะเวลาหลายเดือน และในที่สุดหลวงปู่ได้มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบ ในวันที่หนึ่งธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประมาณ สิบสี่นาฬิกา ณ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา ท่ามกลางความเศร้าโศกอาลัยของศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไปนับล้านคน ที่ได้ทราบข่าวต่างหลั่งไหลมากราบไหว้เคารพศพที่วัดวังหว้าตลอดเวลา สิบห้า วันที่บำเพ็ญกุศล นับเป็นบุญบารมีของหลวงปู่โดยแท้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่